วันที่ห้าของการบรรพชาเป็นสามเณรของเหล่าสามเณรน้อยทั้งเก้ารูป ตัวตนในสิ่งที่น้องเณรแต่ละรูปเป็นยังแสดงออกในความเป็นตัวตนนั้นอยู่ จุดเริ่มของการปรับเปลี่ยนตัวตนภายในยังมีให้เห็นได้ไม่มากนัก
นิสัยมันไม่เหมือนกันนะแบบของที่โรงเรียนกับอยู่ที่วัดครับ ก็ร่าเริงนิดหน่อยครับ
ซุกซนชอบหาเรื่องใส่ตัวครับ ชอบไปแหย่คนอื่นนะครับ คิดว่าตัวเองยังไม่มีการพัฒนาแต่ว่าอยากให้ได้ดีมากกว่านี้ครับ
เออก็จะซนไม่ยอมนอนกลางวันอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนที่เนี่ยก็จะที่นี่ก็จะเงียบๆเพราะว่าเวลาเขาอยู่เงียบๆกันเราก็ต้องอยู่ไปด้วยเพราะว่าถ้าสมมติอยู่ที่บ้านน่ะเราอาซนเราก็เรื่องของเราแต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเราก็นิ่งขึ้นอยู่นิ่งๆได้บ้างแต่ว่าที่ยังไม่ค่อยปรับปรุงเลยก็คือเรื่องทะเลนนะ
ส่วนสามเณรข้าวปั้นนั้น ตัวตนของเขาเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น โดยการดูแลอย่างใกล้ชิด การจากบ้านมาบวชสามเณรในครั้งนี้ สามเณรน้อยข้าวปั้นจึงรับรู้ถึงความรู้สึกความว้าเหว่ที่เกิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจ สามเณรข้าวปั้น หรือณัฐทัน วรนาวิน เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส น้องข้าวปั้นเป็นเด็กช่างจินตนาการ ช่างสงสัยและตั้งคำถาม เป็นน้องชายคนเล็กของครอบครัว
เนี่ยมามามันมีอันสีแดงด้วยอ่ะ เป็นเป็นเหมือนเป็นดอกไม้เป็นมาดอกไม้อ่ะ
คนที่ออกที่จะ <laughs> พี่ไปเป็นคนออก
และด้วยความเป็นเด็กที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ทำให้ช่วงระหว่างการบวชในครั้งนี้ สามเณรข้าวปั้นจึงสามารถพูดคุยและเข้ากับเพื่อนๆสามเณรได้ทุกรูป
แต่ว่าเรื่องตื่นเช้าปฏิบัติธรรมคุณแม่ไม่กังวลเลย คิดว่าทำได้แน่
แต่ว่าตอนที่เขาบวชกับผม ผมก็พาเขา บิณฑบาต ถอดเท้าเปล่านะ แต่ว่าผม คือให้เขาระยะสั้นนะครับ
อืม อย่างน้อยเขาก็น่าจะเคยบวชมาทีหนึ่งตรงนั้นเขาอาจจะพอพอรู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ก็ ไม่น่าจะต้องปรับตัวอะไรมาก เพียงแต่ว่าระยะเวลามันยาวขึ้น แต่ช่วงบวชตอนนั้นเขาจะถามตลอดเวลาว่าทำไมถึงกอดมามาไม่ได้ทำไมถึงโดนตัวไม่ได้เขาเขาอยากจะกอดแม่ไง แต่ตรงนี้ก็พยายามอธิบายให้เขาฟัง คิดว่าตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วค่ะ
ตรงนี้เขากังวลเหมือนกันเขามีแอบพูดว่าเขาเขาจะไม่มีเพื่อน แล้วก็บอกเอ้ยไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนก็ไม่มีเพื่อน แล้วก็มาเจอกัน บอกว่าแค่ทำในสิ่งที่ดีอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เขาก็โอเคนะคะ
หลังจากศึกษาเล่าเรียนพระธรรมมาตลอดทั้งวัน เมื่อแสงแดดยามบ่ายเริ่มคล้อย ก็ถึงเวลาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กวาดใบไม้ และออกกำลังกายกับหลวงตาโรเบิร์ต ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่กลางลาน หน้าธรรมสถาน
Uh, the, the, the purpose of the exercise uh, is really to relax the little monks. Normally during the day from early morning till late at night, and uh, make them feel, give them a little energy and, and let them express themselves with their hands like this and, and move around. But really the purpose of, the, of that exercise is meditation. But for older, for older monks would understand that, or older samanens, but these are children. The, the benefit of uh, this exercise is really concentration and mindfulness of movement of the body. It's very difficult to tell little monks about that and for them to understand it. But by doing it, they're doing it without re- realizing what they're doing. So I try to tell them to make an empty mind. And, uh, but the benefit is concentration and uh, being alert. And uh, it's good for them as children as they're growing up.
เมื่อทำวัดเย็นเสร็จสิ้น ก็ถึงเวลาการสรุปบทเรียน ไตรสิกขา ในด้านปัญญา โดยพระอาจารย์มหานพันธ์ พระอาจารย์วิทยากรจากกลุ่มเพื่อชีวิตดีงาม
คือในส่วนของ บาตรเนี่ยสมัยก่อน
วัดสะเกต
น่าจะไม่มีฝา เพิ่งเป็นของที่ที่มีมาภายหลังฉะนั้นแต่ว่าอย่างน้อยในแง่ของเวลารับบาตรเนี่ยก็ห้าม ห้ามรับเกินขอบปากบาตรเพราะอะไรเพราะตอนนี้ชีวิต ของสามเณรของพระภิกษุเนี่ยขึ้นอยู่กับฆราวาสญาติโยมและในแง่การ ใช้ชีวิตอย่างนั้นเนี่ยต้องพอเพียงเป็นคนเลี้ยงง่ายและไม่บริโภคมากจนเกินไป ให้พอมีแรง คำที่น้องเณรท่องกันก่อนจะฉันนะครับที่บอกว่าเพียงเพื่อไม่ได้ไม่ได้ฉันเพื่อประดับตกแต่งไม่ได้ฉันเพื่อมีกำลังฉันเพื่อพอให้ร่างกายอยู่ได้ภาษาพระเขาใช้คำว่ายาปนมัตตายะพอให้ร่างกายเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปได้ ในส่วนของในพระไตรปิฎกในอรรถกถาเนี่ย เวลาอ่านบางอย่างเนี่ย พระเจ้าท่านบอกไว้เลยว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องไม่ปกติ เป็นเรื่องไม่ปกติแต่เป็นเรื่องปกติสำหรับมหาบุรุษสำหรับพระเจ้าสิ่งที่เน้นเนี่ยคำสอนของพระเจ้าเนี่ยคือเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ถ้าเกิดอะไรที่เป็นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์หรือเรื่องอะไรพวกนี้ อย่าไปอย่าไปสนใจมากพระอาจารย์เคยให้ เราทำกิจกรรมไปเมื่อวันโน้นนะครับไม่รู้เราจำได้หรือเปล่าพระอาจารย์จะลอง เล่าเรื่องให้เราฟังแล้วลองคิดภาพตามไปแล้วกันนะครับ วันนี้จะสรุปกิจกรรมทั้งหมดที่น้องเณรได้ทำเรื่อง ปัญญากับการศึกษาที่แท้ นี่คือเรื่องของปัญญานะครับปัญญาประการแรกคือน้องเณรรับรู้หรือเข้าใจภาพตัวเองยังไงจำเรื่องหม้อดินใบร้าวที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมครับหม้อดินใบร้าวหม้อดินใบหนึ่งร้าวหม้อดินใบหนึ่งสมบูรณ์ไอ้หม้อดินใบที่สมบูรณ์เนี่ยมันจุน้ำได้เต็มทุกครั้งแต่หม้อดินใบร้าวเจ้านายแบกไปทีไรกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยน้ำที่นำมาก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่งเขาเสียใจ แต่ว่าเจ้านายกลับบอกให้ดูสิทางเดินที่เดินผ่านมาเนี่ยเห็นไหมว่าต้นดอกไม้ขึ้นงามสะพรั่งเลยเพราะอะไรก็เพราะน้ำที่มันไหลจากความแตกร้าวความไม่สมบูรณ์ของหม้อดินใบนี้แหละ ที่มันลงไปทำให้พื้นดินชุ่มฉ่ำทำให้เมล็ดพันธุ์ดอกดอกไม้ต้นไม้เติบโตงอกงาม ฉะนั้นสิ่งที่น้องเณรคิดว่าตัวเองไม่สมบูรณ์นี่นั่นโน่นอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆแล้ว พ่อแม่รักเราไม่ว่าเราจะสมบูรณ์แบบหรือไม่ก็ตามถึงเราจะดื้อถึงเราจะซนยังไงพ่อแม่ก็ยังรักฉะนั้นพระอาจารย์อยากจะชวนประการแรกเลย ใครรักเราไม่สำคัญเท่าเรารักตัวเองสมมุติว่าวันหนึ่งเราโตแล้วนะครับ วันหนึ่งอาจจะนึกถึงพระอาจารย์ซับชูขึ้นมาอยากไปถวายภัตตาหารเพลท่าน ก็เอาอาหารใส่หลังรถเลยนะครับเตรียมไปถวายเพล แต่บังเอิญน้องเณรออกจากบ้านสายตอนก่อนจะถึงวัดมันเลยเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วอ่ะก็ขับไปด้วยความรวดเร็ว แต่พอใกล้จะถึงวัดเนี่ยมันมีทางโค้งหักศอกครับน้องเณรก็ชะลอรถเตรียมจะเลี้ยว ในขณะที่ชะลอรถจะเลี้ยวนั่นเองปรากฏว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ เจ็ดขวบได้ออกมาโบกมือให้หยุดรถ น้องเณรก็เห็นแล้วล่ะว่าเออเขาโบกมือให้หยุด แต่พอมองแล้วเนี่ยปรากฏว่าห่วงพระอาจารย์ท่านเดี๋ยวจะไม่ทันฉันเพลก็เลยตัดสินใจขับรถผ่านไปก่อน รถก็ผ่านไปนะครับผ่านไปแต่ด้วยความเป็นเด็กดีเคยบวชเณรโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมคุณธรรมที่ปลูกฝังมันยังอยู่ก็ยังนึกเป็นห่วงเด็กคนนั้นก็เหลือบมองกระจกหลัง พอเหลือบมองกระจกหลังภาพที่ปรากฏเนี่ยคือภาพของเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบคนนั้นน่ะก้มลงหยิบก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยแล้วขว้างมาสุดแรงเกิดโดนกระจกหลังรถดังเพลง กระจกแหลกแตกหมดเลย
อาจกล่าวได้ว่าการเริ่มต้นง่ายๆในการฝึกการใช้ปัญญาคือการรับรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร
คงกับข้าวเละ
เพราะเมื่อมีสติครุ่นคิดถึงตัวเองแล้วจะนำมาซึ่งการใช้ปัญญาในการพัฒนาและฝึกฝนตนเองต่อไป
เชื่อไหมว่าพระอาจารย์เคยไปบรรยายให้นักโทษในเรือนจำที่คลองเปรมฟังนักโทษที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เขาฆ่าคนเพราะบันดาลโทสะเขาลักทรัพย์เพราะยับยั้งใจไม่อยู่ไม่หาวิธีทำมาหากินที่สุจริตในนักโทษเนี่ยพอไปบรรยายให้เขาฟังนะครับพระอาจารย์ก็ถามเขาอย่างที่ถามพวกเรานี่แหละถ้าเจอเด็กขว้างหินใส่รถอย่างนี้จะทำยังไง คนหนึ่งก็ ยกมือขึ้นตอบบอกถ้าเป็นผมนะครับผมจะลงไปครับลงไปทำอะไรโยมลงไปฆ่ามัน โอ้นี่เขาตอบแบบฆ่ามันครับสมกับที่อยู่เลยแต่อ่ะสมมุติว่า ลงไปเพื่อถามว่าเขาขว้างหินทำไม ปรากฏว่าพอลงไปปุ๊บ เจอหน้าเด็กก็ถามเลยเอาเจ้าหนูขว้างหินใส่รถทำไม ปรากฏว่าเด็กคนนั้นไม่ตอบครับมือชี้ไปที่กอหญ้าข้างทาง เรามองตามไปภาพที่ปรากฏกับสายตาคือภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอายุประมาณสี่ขวบ นอนจมกองเลือดอยู่ ข้างๆก็มีเศษจักรยานบุบบูบี้ ถามว่าตอนแรกลงไปโกรธไหมครับ โกรธนะครับตอนนี้ยังโกรธอยู่เปล่าครับ ฉะนั้นประเด็นแรกเลยพระอาจารย์อยากชวน น้องเณรทุกรูปเวลาโดนพ่อแม่ตีโดนครูตีโดนอะไรที่มันกระทบใจแล้วรู้สึกไม่ดี ลองมองเบื้องหลังครับ ปากเราอาจจะได้ยินเสียงบ่นเสียงว่าของพ่อแม่ แต่ในใจในหัวใจพ่อแม่อาจจะกำลังบอกว่า help me help me please ช่วยด้วยช่วยพ่อช่วยแม่ด้วยช่วยเป็นเด็กดีหน่อยนะครับท่านเหนื่อยกับเรื่องทำงานมากแล้วไม่น่าจะต้องมาเหนื่อยกับเรื่องความวุ่นวายของเราประเด็นที่สองครับพระอาจารย์ชวนเรามองเรื่องไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ตอนแรก ที่น้องเนนลงไปน้องเนนอ้ายครับตอนแรกที่ลงไปเนี่ยเราไม่รู้เขาเรียกปัญญาไม่มีไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ขว้างหินทำไม ความรู้สึกโกรธจะมีนั่นคือคุณภาพใจหายไปหมดแล้วไม่มีสมาธิเลย ดังนั้น พฤติกรรมทางกายและวาจาคือศีลก็จะเป็นเรื่องของการลงไปว่าการลงไปสั่งสอนเด็ก เห็นไหมครับพอปัญญาไม่มีปั๊บจิตใจก็ไม่ดีตามพฤติกรรมทางกายวาจาก็แย่ไปด้วย นี่คือไตรสิกขาแบบบูรณาการคือถ้าน้องเนนไม่มีปัญญาปุ๊บใจน้องเนนก็จะเป็นแบบหนึ่ง ศีลพฤติกรรมทางกายวาจาของน้องเนนก็จะเป็นแบบหนึ่งมันจะหายไปหมดเลยฉะนั้นพระอาจารย์จะชวนน้องเนน ฝึกปัญญาอย่างนี้นะครับเช่นสมมติว่าเวลาเห็นน้องเนนวิลเลียมงอแงขึ้นมา น้องเนนต้องมองให้เหมือนกับเหมือนกับที่มองเด็กคนนั้นว่าเนี่ยน้องเนนเขากำลังขอความช่วยเหลืออยู่ เขาขอความช่วยเหลืออะไรก็เข้าไปดูเขาแล้วช่วยกันน้องเนนทุกรูปก็เหมือนกันนะครับเวลาใครมีปัญหาอะไรทำตัวไม่น่ารักขึ้นมาลองมองไปที่เบื้องหลังที่ว่าเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรแล้วมีอะไรที่เราจะช่วยเขาได้ ฝากน้องเนนชวนมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้ก่อนนะครับ
ก้าวย่างแห่งสติ น่าจะเป็นความหมายที่ชัดเจนที่สุดสำหรับกิจกรรมการเดินจงกรม กิจกรรมสุดท้ายก่อนน้องเณรทั้งเก้ารูปจะขึ้นจำวัดในค่ำคืนนี้
ซ้ายย่างหนอนั่งหนอ นั่งหนอตอนนี้เรากำลังฝึกเรียกสติกลับเข้ามา